วันนี้นะครับเราจะมา เช็คพัสดุที่ลูกค้าส่งมานะครับผม ของคุณณัฐพลนะครับผม
ชิ้นแรกนะ วันนี้มีมากี่ชิ้นเฮีย
อันนี้
วันนี้มีมา2ชิ้นนะคะ เป็น ลูกค้าท่านไหนที่จะส่งผ้าไหมมาขาย นะคะ ติดต่อหรือทักหาเราได้ที่เพจนี้นะคะ ชื่อเพจตามนี้เลย มนตรามหาราณีนะคะ เพจตามนี้เลยนะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ชื่อเพจ เพจของเราเนี่ยจะเป็นเพจที่รับซื้อผ้าไหม นะคะ จะเป็นเพจรับซื้อผ้าไหม รับซื้อผ้าไหมขายผ้าไหมนะคะนี่
สำหรับท่านที่ต้องการจะขายผ้าไหมนะคะ ก็สามารถที่จะ
นี่ค่ะลูกค้าส่งผ้ามาขายให้เรา
ส่งมา
นะคะ นี่
เช็ค
นะคะ โอเค ผืนนี้ของลูกค้านะ ของคุณณัฐพลเหรอคะ
ใช่
ผืนที่หนึ่ง มีกี่ผืนนะ 1ผืน นะคะ ผืนที่สอง
อันนี้เป็นตรงนะ
เป็นโต่งเนาะ
ใช่
หันหน้ามาหน่อยเฮีย เย็บโต่งเรียบร้อยบอก
อันนี้คือผืนมัน
โอเค มา ผืนหนึ่ง
ที่สามน่าจะเป็นผืน
ม่วงสวยนะนี่
อันนี้ประมาณ หนึ่ง ประมาณเมตรยี่สิบ
รอ
ยาว เมตรยี่สิบ กว้าง1 เมตร
โอเค กี่ผืน เป็นหางกระรอกหมดเลยนะคะ
ใช่
เซตพวกนี้จะเป็นงานหางกระรอก
ผืน
หางกระรอกเนี่ยเขาจะเป็นด้ายฟันเกลียวแบบนี้
เป็นผืน
เห็นไหมคะด้ายจะเป็นด้ายแบบ
มีสอง
ด้ายสองเส้นพันกันก็เรียกเป็นฟันเป็นเกลียวเนาะ
เป็นผืนสองตรงหนึ่ง
ผืนสองตรงหนึ่ง สามชิ้นนะ โอเค
ใช่
มาแกะถุงที่สอง นะคะ เราจะได้รู้
อันนี้ของคุณแก้ว
ของคุณแก้ว แกะได้เลย สำหรับท่านไหนจะส่งผ้ามาขายนะคะ ตามที่มนแจ้งเลยนะ หน้าเพจมนก็ให้ดูแล้วนะคะ จะส่งมาขายก็ ส่งมาที่เพจที่มนแจ้งเลยนี่ เพจนี้ นะคะ มนตรามหาราณี
ลายสวยว่ะ
นะคะเพจนี้เลย
อันนี้ลายสวย
มาแกะเลย
อันนี้เป็น ของคุณแก้วจะเป็นเสื้อหนึ่งตัว
เป็นเสื้อ
เป็นเสื้อแขน
นะ คุณแก้วเอาแมงอะไรมาให้ด้วยไหนขอดูแมงซิ เอาแมงออกหน่อย โอ้ย คุณแก้วเอาแมงอะไรมาให้ด้วยคุณแก้ว
อ๋อไม่เป็นฝุ่นเป็นฝุ่น
ใช่ไหม หนึ่งตัว
แล้วก็สวย อันนี้
แล้วก็มีผ้า
อันนี้ลายแบบ
ผ้าถุงนะ
ไม่ผ้าผืน
มาเลย โอเค
ไหนวะ อันนี้หัว นี่หัว
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องอันนั้นแหละหัว
โอเค อันนี้เป็นฟ้าน้ำทะเลนะ
อืม
นี่
สวย เออ สีงามดี
เป็นการสีไล่โทนนะ
อืม
ฟ้าเขียว อันนี้เดี๋ยวขนาดก็1 หลา
2 เมตร ผืนนี้ตีไป 2 เมตร
อืม
ผืนนี้ตีไป 2 เมตร
โอเค
สวยนะผืนนี้นะ โอเคนะคะ ใครที่จะส่งผ้ามาขายให้เรานะ ทักมาที่เพจเราได้เลยนะคะ ชื่อเพจว่ามนตรามหาราณีนะคะ เพจนี้รับซื้อผ้าไหมแท้นะคะ ผ้าไหมเก่าผ้าไหมมือสองเรารับหมดเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ